สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WASAN พาเพลินนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับในรายการหมากฮอสออนไลน์นะครับ ขอเนี่ยเอาเกมของท่านเซียนทวีมาให้ชมอีกนะครับ หลายคนเรียกร้องกันเข้ามานะครับ เห็นเขาเล่นแล้วฟอร์มดีนะครับ top form วันนี้ก็เลยจัดให้อีกนะครับ คู่แรกวันนี้ก็เจอกับท่านเซียนอายนะครับ ท่านเซียนอายหมากหงายนะครับ ส่วนท่านเซียนทวี เป็นหมากง่วมนะครับ รูปธงชาติสเปนเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้นี้ถ้าเข้า21กินนะครับ ด่วน3ได้นะครับ เพราะว่าทางฝั่งท่านเซียนอายมาหมายเลข5แล้วต่อ3ได้เลย คนหลอกลวงนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเกมนี้ไม่ง่ายนะครับ นี่ครับท่านเซียนอายเข้าฮอตแล้วยากนะครับ เกมนี้ ดูว่าเขาจะแก้ปัญหานี้ยังไง ให้เลือกกินครับ น่าจะวอร์มอยู่หรือเปล่าครับเกมแรกยังไม่เอาจริง แต่ก็สปิริตสูงนะครับ ดันไปจนได้ครับ ไม่ยอมครับถึงอาจจะน้อยกว่าเสียเปรียบมาก แต่ก็สู้สุดใจว่างั้น นี่ครับไปเอาฮอตให้ได้นะครับ ขอจื่อไว้ให้นานที่สุดนะครับ ทำเหมือนเซียนเฒ่าเลยครับ รู้ว่า ยังไงก็เล่นให้จนวินาทีสุดท้าย เข้า25หรือหมายเลข6ก็ไม่น่าจะมีทางเดินแล้ว เอาครับท่านเซียนอายเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห เก็บหมดเวลาแล้วครับเมื่อกี้หรือว่า จะหลอกให้ท่านเซียนทวีดีใจครับเมื่อกี้มาชมเกมที่2กันต่อนะครับ เริ่มมีผู้เข้าชมมาชมแล้ว2คนครับ ดูว่าแกจะแก้มือได้ไหมครับ เมื่อกี้ประมาทคู่แข่งไปหน่อย เลยทำให้เพลียงพล้ำไป โอ้โห น่าจะแก้มือได้ครับ เกมนี้ ไปเข้าฮอตตัวที่2ได้แล้ว ไม่น่าจะยากอย่างที่คิดนะครับ โอ้โห โดน2ครับ จังหวะนี้พลาดเลย นี่ครับ เวลากดดันด้วยนะครับ เลยวางหมากผิด เวลาก็จะหมด รูปเกมก็เสียเปรียบครับ หมดเวลาไปแล้ว โอ้โห แก้มือได้สำเร็จครับ ชนะไปคนละเกมนะครับ คู่เมื่อกี้ มาชมคู่ต่อไปกันเลยนะครับ เนี่ยเจอกับท่านเซียนเทนะครับ ท่านเซียนเทหมาก สีดำนะครับ ส่วนท่านเซียนทวีหมากม่วง ผมก็จะพยายามไม่ชมทุกวันนะครับ วันละเล็กวันละน้อยนะครับ บางทีก็พูดถูกพูดผิดก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ท่านเซียนทีนี้ก็เรียนเยอะพอสมควรนะครับ ชื่อนี้เป็นนามสมมตินะครับสำหรับผู้ที่มาเข้าชมใหม่ยังไม่ทราบนะครับ ว่าชื่อมาจากไหน โอ้โห ให้เรียกกินครับ ถ้า กินมาหมายตกหมายเลข20เสียเปรียบครับเมื่อกี้ อ้อมโดนเหมือนกันครับ กินฝั่งไหนก็โดน3ยอมไป เกมแรกเป็นท่านเซียนทวีนะครับ เป็นฝ่ายชนะไป มาชมเกมที่2กันต่อ ทำไมเดินให้กิน2ครับ มีแผนอะไร อ๋อ แล้วก็ต่อกิน2ท่านเซียนทีก็ไม่ธรรมดา ปล่อยของแล้ว แต่หมากเสียเปรียบอยู่1ตัวครับ ตอนนี้ 4-5แต่มีฮอต2ตัว ฮอต3-1ตัวนะครับ แต่แกก็ยื้อไม่ได้นานมากนะครับ ยังไม่ยอมไม่ง่ายนะครับ เป็นคนที่แบบสู้จนวินาทีสุดท้ายนะครับ สปิริตสูงมากท่านเซียนทวี โอ้โหท่านเซียนทีจะไปเอาฮอตตัวที่4แล้ว ให้กินไปแลกกันไปคนละตัวครับ เอาเสมอจนได้ เฮ้ย ไม่ได้ครับจบครับแบบนี้ มาหมายเลข20ก็หมดตาเดินแล้วนะครับ จังหวะสุดท้ายไม่ได้เอาให้ชมนะครับ เป็นท่านเซนเทเป็นฝ่ายชนะไป มีลุ้นเก็บชนะเก็บเสมอกันได้นะครับโอเค นี่แหละครับ หมากฮอสขอแค่มีใจอะไรก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ชมคู่ต่อไปกันเลย อันนี้เจอกับท่านเซียนลักษ์นะครับ มืออันดับต้นๆในโหมดเล่นเอาเหรียญ หลายคนเสียเปรียบแล้วยอมทันทีนะครับ แต่บางคนเขา เล่นจนวินาทีสุดท้ายนะครับ ถ้าเรายอมตั้งแต่ตอนนั้นเราแพ้ 100% นะครับ แต่ถ้าเราไม่ยอมสู้ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีเปอร์เซ็นต์การชนะแค่ 0.01% แต่มันก็คือเปอร์เซ็นต์ที่เราจะมีสิทธิ์ชนะนะครับพูดสวยหรู ตลาดนะครับ แต่ตัวเองทำไม่ค่อยได้ ขึ้น23ไม้แลกกันไป หรือว่าเลือกที่จะตัน แย่2ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่าครับกิน2มาแต่ไม่สามารถเข้าฮอตได้ หรือว่าจะเลือกกินแค่1ตัวพอ จับเลนกลางไว้ไม่สามารถเข้าฮอตได้นะครับ ท่านเซียนลักเนี่ยเวลาใกล้จะหมดแล้วครับเหลือ 2-3 วิเท่านั้นนะครับ ลูกเกมได้เปรียบก็จริงนะครับแต่อาจจะเดินไม่ทันนะครับ วิเดียวยากครับงานนี้ แน่นไงครับหลอกเดินให้กินเลย แล้วทำให้ คิดช้าไป 2-3 วิอย่างเงี้ยก็เดินไม่ทันแล้วนะครับตกใจเห็นเขาเดินให้กินนะ ก็เป็นท่านเซียนทวีนะครับเอาชนะไปได้ในความเก่าเกมนะครับ ชนะเวลาไปได้ ไม่ว่าจะชนะจากอะไรก็คือการชนะนะครับ เพราะว่ายังอยู่ในกฎกติกาที่ ระบบวางเอาไว้นะครับ แก้มือในเกมที่2กันต่อ เป็นอีกเกมครับที่ท่านเซียนลักเป็นฝ่ายได้เปรียบครับ เกมนี้น่าจะไม่ปล่อยให้เวลาหมดอีกแล้วนะครับ ถ้าเข้า30ได้กิน2ก็จริงครับเสีย2ตัวกลับนะครับไม่คุ้ม จะแก้ปัญหานี้ยังไงครับเข้ากลางเหรอคนละตัว หรือว่าจะเข้าหมายเลข10อ้อเรียกเดินให้กินไป1ตัวครับแล้วก็มาจับกลางเพื่อกิน2แต่เหมือนว่าจะไม่ได้เปรียบอยู่ดีครับ มีโอกาสที่จะเสมอกันสูงครับสำหรับเกมนี้ นี่ก็เป็นเกมสุดท้ายแล้วนะครับของคลิปวิดีโอนี้ เวลาใกล้จะหมดอีกแล้วครับท่านเซียนลัก ใช้เวลาคิดนานไปหน่อย กำจัดไปเสียตัว โอ้โห พลาดครับ เวลากดดันครับเมื่อกี้ จริงๆเกมจะเสมอแล้วนะครับ ก็ยอมไป เป็นท่านเซียนทวีนะครับ เป็นฝ่ายชนะไปได้นะครับ สุดยอดจริงนะครับ ความนิ่งของเขา ก็ใครชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ